ครับ มัน โอ้โห หอนๆ เลยพี่น้อง มึงอายเด้อ โอ้ย หอม โอ้ย นี่แห้งคอ ฝนตกซอยใหม่ นะครับพี่น้องครับ นี่เรียบร้อย โอ้ย ขออนุญาตตักเอาเลยครับพี่น้องเด้อ เหี่ยแท้ๆ ล่ะ คันบ่ตัก มื้อนี้นะครับ ฮ้อนๆ เลย นี่ โอ้โห คักขนาดพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ฮ้อนๆ เลยนะครับ ต้มซุปน่องงัว เอ้ย หางงัวพี่น้องเอ้ย นี่ เอาเข้าไปนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับ บ้องตัน บ้องตันพี่น้องมาแล้ว สิ้นสุดการรอคอยครับพี่น้องครับ นี่เอาไปนะครับ จัดเต็ม จัดหนัก จัดเต็มเลย ผู้เดียวเขียนๆ เลยมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ซดฮ้อนนำกันนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ที่เด็ดนะครับ มันฝรั่งครับพี่น้องมาแล้วนี่ อุ้ย หอมคักขนาด ปาด บ้องตัน บ้องตันครับ นี่ เอาไป มันฝรั่งเน้นๆ นะครับ มื้อนี้เฮามา บ่ฮู้ว่าเป็นอาหารนะครับพี่น้อง ผมเฮ็ดกิน นี่ เดี๋ยวน้ำลงไป มาครับพี่น้องครับ ฮ้อนๆ เลย ซดฮ้อนนำกัน โอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง โรยหน้าลงไปนะครับ นี่ ด้วยพริกนะครับเนาะ พริกกับผักหอม ผักชี ผักหอมครับพี่น้องนี่ สุดยอดเลยนะครับ บีบบักนาวลงไปอีกบ่นี่ ปาดส้มจักหน่อยนะครับ มาเด้อครับพี่น้องเด้อ อึบ อู้ นะครับ มา โรยด้วยหอมเจียวอีกครับพี่น้องครับ ท่านนี้แล้วนะครับพี่น้อง มา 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 มาเด้อ มาเด้อ เอา มาครับพี่น้องครับ แซ่บๆ เหมือนกันกับจ่าชาติครับผม นะครับ มา มื้อนี้ข้าวต้องใส่น้ำปลาจักหน่อยครับพี่น้องนะครับ มันยังสิแซ่บ หอมๆ น้ำปลาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนๆ เลย ซดมีแฮงยาวนะครับ แซ่บเด้อ ข้าวใส่น้ำปลาหอม ปาด ซดก่อน โอ้ หอม เบิ่งมันฝรั่งเด้อ ยังไงเลยพี่น้อง กินข้าวกับมันฝรั่ง <laughs> อุ้ย ซดคือถึงหอมเจียวนี่คักเลย สีฮ้อนจังหน่อย โอ้ กินกับข้าวนี่ได้การซะ พี่น้องฟังเสียงเขียดจะหน้าเด้อ เริ่มฮ้องแล้ว บ้องตัน หน่อไม้ฝรั่ง สาวยโสว่ากินสดหลดครับ โอ้นี่ฮะ บ่ได้เฮ็ดขั้นตอนนี้พี่น้องเบิ่งเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ว่าที่เฮ็ดแล้วฝนตกคักตกแน่ เสียงบ่ได้เนาะ ฮ้อนๆนี่คักเลย มานี่ มันยังฮ้อนอยู่กินยากอยู่เลย มีแห้ง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว หาพี่น้องมาเยี่ยมกันพี่น้องเอ้ยบ้องตันครับ เปื่อยดีขนาด ตุ๋นบ่ต้องใส่หยังเลยพี่น้องเด้อใส่แต่เครื่อง ผมใส่เครื่องตุ๋นเนื้อ เครื่องเนื้อ แล้วก็ใส่แต่ซีอิ๊วขาวจบเลย ทำเนียครับนี่ ปาด พี่น้องเลย ครับมัน โอ้โห หอนๆเลยพี่น้องมึงอายเด้อ โอ้ยหอม โอ้ยนี่แห้งคอ ฝนตกซ้อยไหม หน่อไม้ฝรั่งกินจังซี่ก็แซ่บเด้อ มัน บ้องตัน ปาดเนื้อไหมเนาะ ให้พี่น้องอู้ยฮ้อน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 พี่น้องเอ้ย คักเลย หอม ถือกับน้ำปลาตะคักเลยพี่น้องเด้อ สาใจเด้อ ฟังเสียงบรรยากาศพร้อม ไม่มีหมองตีดอก ของมันแสบมึง อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนเดี๋ยวนะ ต้องเป่าด้วยเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนะทั้งไหนล่ะ หาหมองจับหาหมองจับ นี่พี่น้องเอ้ย เปื่อยๆเลยมา บ่ผิดหวัง นำถึงความเจียวเนี่ยนะครับ ให้ยิงเขาเนี่ยครับเพื่อน ถือกับน้ำปลาน้ำ มันมีหมองตีหรอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมือไหนไม่ใช่ขั้นตอนให้พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นเปลือกอยู่ค่าเด้ มาน้ำเครื่องกัน เครื่องตุ๋นน่ะ แซ่บฮ้อนๆนี่แซ่บ ปาดพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องติ มึงดิล่ะ เนื้อแทรกหนังแทรกมัน พี่น้องเอ้ยนอน ง่ายปาก บรรยากาศยามมื้อคืนนี่ฝนตกเช้าไหม บ่เอาล่ะพี่น้องเอ้ยทางบ้านเฮา มาเนี่ยตัวข้ามสงกรานต์ ตกมากวนอยู่ โดนกินแซ่บครับ แซ่บ มัน พี่น้องบางเดียว โอ้โห แบบว่าเหนียวอ่ะ แบบที่เด็ดเลย โอ้ย บองตันหน่อยก็ได้นะ นี่แห้งยาว ลงตัวมื้อนี้ บอกเลยว่าแซ่บแฮง มึงบัง เอา พี่น้องเอ้ย ฝากไปหาพี่น้อง FC นะครับเนี่ยนะ หอม หอมหัวใหญ่ หวาน นี่แห้ง เรียบร้อย บ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ ต้มซุปหางงัวนะครับ ใส่มันฝรั่งครับพี่น้องครับ แซ่บๆ เลยครับพี่น้อง กับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับพี่น้องนะ บ่ได้เฮ็ดขั้นตอนนี้พี่น้องวันนี้ครับพี่น้อง ฝนตกนะครับ ทางจังหวัดยโสธรนะครับ เอา ผู้ใดมักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาตินะครับเด้อ มาพ้อกันคลิปหน้าครับ มีความสุขสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ